อือๆอย่าถามอะไรนะโอ้ยอย่าหัวเด้อนี่นะ
ไป จับกล้องนะ อยากหัวพี่สังเดียว
อืม
เอาเลย
อ้าวอ่าเลย
เอาสบายดี
สบายดี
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 อืม อืม
โดย
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
อาย
อายคือว่าเห็นออกช่องเรื่อยคือว่าอาย
เว้าไปเลย
เอ้าหว่างใดนี่ก็เห็นอยู่คือว่า
อืมเมื่อนั้นก็เห็นอยู่
เห็นนำไผ
ส่งเบาลาวพาเพิ่นหันเด้อืมแม่นเลย
อืม อายอายให้ออกช่องอืมเป็นจั่งใดไปทางใดมื้อนี้
เออ
ไปหาเลาะ
หาเลาะ
เก็บเงินเลข
โอ้เป็นตาเป็นตาสิรวยไวแท้เนาะ
เออ
เอาเงินไปถอกแม่
อืม
อัน
อ่
เอายัง
เขาก็ติดหนี้หลายบ่
า
แม่น
อืม
มีคนติดมีคนซื้อสด
อืม
มันไปทำเอานี่เขาคือไว้บ่
แบบว่าให้ติดแต่คนรู้จักแล้วก็แบบ
อืม
เอื้อยน้องไปเองหั้นนะ
ให้ติดแบบคนแปลก
อืม
อืม
หน้าติดบ่ได้บ่
บ่
เป็นคือติดบ่ได้คนแปลกหน้าซะ
เอ้า สมมุติว่าเขาแชตมาซื้อก็ให้เขาโอนเงินมาเลยเดะ
อื
อ่าอ่า
ม
ยันยันว่าแบบว่าเขาติดแหละเราไปถามแล้วยันว่าเขามีเหือนะเนาะ
บ่ให้ก็บ่ให้ติดอีก ไผย่างมาก็ย่างกลับ
โอ
อื้ ม
ถือว่าเด็ดขาดเลยเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเอ้ยยังได้เนาะนี่แต่ดนแล้วคือเป็นออกคลิปเนาะเป็นจั่งใด
เอ้า
ตื่นเต้น
บ่มีเวลา
บ่มีเวลาบ่
อายพร้อมนี่นะ
อื
<laughs>
ม
อืม
อ่านะทุกคน
เป็นหยังคือว่าอายบัดนี้
เออ
บ่จัก
คือว่าผู้เจ้าผู้งามอยู่คือว่ายังอาย
อายเลยเนาะ บ่มั่นใจในตัวเอง
อืมบ่มั่นใจเอ้าบัดแล้วเจ้าก็เข้าเบิ่งไปเบิ่งบัดเลย
มีเห็นรูปตัวเองบ่
เข้าเบิ่งตัวเองบ่
อือ
อืม
เออ
คุมื้อยังขายเลขอยู่บ่คุมื้อนี้กะ
แม่น ขายเลข อาชีพหลักเลย
เป็นอาชีพหลักเลย
อา อาชีพสำรองก็บ่มีอีก
อืม
บ่มีบ่
<laughs> มีอาชีพเดียว
เขาติดหนี้ก็คือติดตื้อ
อืม
ไผติดหนี้คือนำ
นำบ่เทื่อเลยบ่
เอ้า ก็นำฮอดเรือนเลยเนาะ นำไปเอาเงิน
ค่าเฮานำอีกก็เสียเวลาเสียน้ำมันรถ
คุ้มบ่แบบนี้
ส่วนหลายก็บ่ให้ติด
ส่วนหลายก็บ่ให้ติดบ่
เขามาซื้ออยู่หน้าร้านส่วนหลาย
อื
เอามีร้านขายเลขอีกบ่
ม
เอ้า ขายหน้าทาง
อืมขายบ่อนเคยขายแต่เก่าหั้น
อืม
แม่น
ขายทุกมื้อบ่บัดนี้
เอ่อ อาทิตย์หนึ่งสามมื้อขาย วันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์
แสดงว่าขายแต่เลขลาว
แม่น
บัดเลขเวียดเลขหยังบ่ได้ขาย
อืม
ขายแต่ว่าบ่ได้นั่งขาย ไผอยากซื้อก็แชตมาซื้อ
อืม
อืม
แชตเอา
เพิ่นตอบช้าเด้อซะบัดนี้
ตอบช้าก็บ่ได้
สมมุติว่าเขาแชตมาเนาะบัดมันออกถ้าโตเจ้าสิซื้อเพิ่นมาเลขบ่อ่านจักเทื่อคือก็ร้ายเนาะ
ส่วน เดี๋ยวนี้ส่วนหลายมีเลขอั้น เลขลาวก็ขายเลขยาก
อืมอัน
อืมมีเลข
โอ้มีอั้นบ่เดี๋ยวนี้
ไลน์เนาะ
อั้นอีก
แม่น
แต่เก่าบ่ได้อั้นบ่แต่เก่า
บ่ ช่วงนี้แหละอั้น
อืม
อื้อฮือ ได้หมื่น อ่า จักล้าน ฮอดบ่ล้านเมื่อวานนี้
โอ๊ย มื้อวานนี้ มื้อวานนี้มันพักวันแม่หญิง
อืม
เพิ่นก็พัก
วันจันทร์
มื้อนี้
นำ
มื้อนี้เด้ซะ
วันจันทร์ขายปกติ มื้อนี้เลขเวียด
อ๋อเออ
มื้อนี้ก็ขายบ่
ขาย
อืม
ๆ เลขหยังสิออก
ให้
ฮะ
<laughs>
<laughs>
ผู้บ่าวฝั่งไทยสิซื้อนำช่วยได้ซะเฮ็ดใด
ซื้อโลด
ให้ซื้อแบบใดแบบใดซะ
โอน
เอ้า ซื้อแล้วก็โอนเงินมา
บ่ตื้อได้ซะบัดนี้
บ่ถูกก็โอนเงินไป
เออ เออมีแบบโอนบ่
เออ
แม่น
อืมจะโอนไปไทยก็ได้บ่เผื่อว่าหนุ่มไทยเพิ่นสิซื้อช่วยหั้นนะอุดหนุน
เดี๋ยวนี้นะ อืม <chuckles>
ถ้าหากว่าเพิ่นอยากซื้อช่วยเจ้าก็เพิ่นโอนเงินให้เจ้า
แม่น
เออรับสูงสุดเท่าใด
ฮะ อันนี้ต้องถามแม่ก่อนว่าเพิ่นซื้อปล่องเท่าใด ปล่องใหญ่ บางเทื่อเพิ่นก็รับ บางเทื่อเพิ่นก็บ่รับ
หลักปล่องละร้อยได้บ่
อืม
ได้
อืมปล่องละร้อยได้อยู่เนาะมีหลายคนอยู่อยากซื้อเลขช่วยเจ้าแต่ว่าเขาติดต่อเจ้าบ่ได้เขาว่า
อืม เป็นแนวใดโทรศัพท์ทุกมื้อนี้
โทรศัพท์ตัวเก่ามันตายแล้ว
อื
มันยังบ่คืน
ม บ่
จัดงานให้มันอยู่บ่
<laughs>
เดี๋ยวนี้ใช้โทรศัพท์แม่ไปก่อน
ใช้ของแม่บ่คุมื้อนี้
เออ
แม่น
อืมบัดเฟซ LINE เด้อซะ
อืม
LINE หาก็ตั้งมื้อวานมื้อซืนนี้
เออ
อืม เฉพาะจั่งว่ามีหลายคนก็ว่าเอ้าสาวผู้นี้แม่นเพิ่นจั่งใดเพิ่นอยากให้สัมภาษณ์บ่หรือว่าติดต่อเพิ่นบ่ได้จั่งซี้หั้นนะบางคนก็ว่าอยากซื้อเลขนำสาวหมวยว่าแต่ว่าติดต่อบ่ได้
อืมแม่น
ทางข้อยเองก็ติดต่อเจ้าบ่ได้คือกันทาง LINE
อืม
อืมโทรศัพท์ตาย
แม่น เฮิงเติบแหละ บ่แม่นเป็นเดือนแล้วบ่จัก
อืม
อ๋อสมพอ
บัดนี้เอาของแม่มาใช้แล้วแม่ใช้น้อยเลยบัดนี้
แม่ก็บ่ใช้ ลูกมีเวียก
<laughs> ยึดยึดของแม่เลยแม่นบ่
แม่น
ยึดเนาะเวลาผู้บ่าวแชตมาเนาะ
อืม คือบ่ซื้อใหม่เลยซะ
แชตชื่อเลขก็แหละ
บ่มีเงินเนาะ
หลายปานใดโทรศัพท์คันสิซื้อราคามันน่ะ
อืม
ประมาณแปดเก้าพันนี่แหละ
ประมาณแปดเก้าพันมียี่ห้อมักอยู่บ่
มี iPhone
iPhone iPhone ยังแปดเก้าพัน
แบบว่า ฮะ เอาแบบว่ามือสองเด้ คันมือหนึ่งก็หมื่นปลายสองหมื่น เอามือสองเพราะว่าทุนมันบ่หลาย
อืม
อืม iPhone ไปแล้วนั่นน่ะแปดเก้าพัน
อืม
บ่จัก
ตามราคาบ่
แม่นเราต้องได้ไปซอกเอาอยู่เฟซเด้
เอ
เออ
อ
สงสัยอาจจะเป็นหกไปจาก
บ่บ่เอา
<laughs> แปดเก้าพัน
ได้หลายปานใดแล้วเงินเก็บเดี๋ยวนี้
ฮะ
เออ
บ่มีเงินเก็บตายตัว
มีแต่เงินออกแต่ละวันบ่
แม่น
อืม
มีแต่เงินติดติ
หมุนทุกมื้อ
ย้านว่ามีแบบว่าแบบเออสะสมไว้อาอาทิตย์นี้เก็บไว้เท่านั้นเท่านี้นะไว้ซื้อโทรศัพท์
บัดมัน บัดถูกเลขจั่งสิไปซื้อบาดเดียว
ถูกเลขซื้อบัดเดียวเคยถูกอยู่บ่
อืม
<laughs>
<laughs> ฮะอืมวางอ่าวางแบบว่าอิหยังก็เจ็ดแปดพันบ่จ้ะว่านะเป็นมือสอง
สั่งเอานำเขาเจ้า
ใช้แต่ iPhone น่ะบ่
แม่น เคยใช้แต่ iPhone
อืม ใช้เครื่องอื่นก็สิบ่เป็นแหล้วเนาะ คันใช้แต่ iPhone นี่
แม่น
อืม เป็นมือสองมันก็สิดีอยู่บ่คันมือสอง
บ่ดีก็ใช้ไปเรื่อยเรื่อย งบ
รุ่นเก่าเดะซะ มือหนึ่งบ่หรือมือสองรุ่นเก่า
รุ่นเก่าค่ะ มือหนึ่ง แต่ว่ามันตกรุ่นนะ แปดพาส
อ๋อ
อืมอ่ะสมมุติว่าเพิ่นนั่นอยากลมนำนี่ได้อยู่บ่
ไผอยากลม
ผู้บ่าว
สมมุติว่าผู้บ่าวอยากลมนำนี่
ผู้บ่าวแหล้วบ่มีดอกผู้สาว
ได้
เออ
<laughs> ลมได้แม่นบ่
โดย
แจกบ่เฟซ LINE กะ
อืม
บ่มีเฟซมีแต่ LINE
มีแต่ LINE เออ LINE ตั้งมาเมื่อวานนี้
แม่น
อืม
เออ
ลิ้น LINE กับ WhatsApp
เพราะว่าโทรศัพท์ เพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นเฮเด้
ได้กับบนแอป
อื
WhatsApp ส่งเลข
ม
อ
เพราะว่าอั่นื
ม
ยืมโทรศัพท์แม่มาใช้ก็เลยตั้งแต่ LINE กับ WhatsApp
โดย
Facebook นี่ถ้าได้ของตัวเองจึงตั้ง <laughs> ว่าแล้วแม่
ขายเลขนี่ก็ว่างคุยผู้บ่าวอยู่บ่
ส่วนหลายตอนแลงขายเลขแล้วว่างประมาณแปดโมงครึ่ง
อืม
เพราะว่าเลขออกแปดโมงครึ่ง ปิดเลขแปดโมงสิบห้า
อืม
แล้วก็มาไล่เช็กเบิ่งว่าคนถูกคนไม่ถูกบ่บัดนี้
แล้วก็ว่างบัดนี้
คันว่า คันว่าคันถูกนี่เจ้าบ่ไปหาเลาะจ่ายเขาหรือเขามาเอาเอง
แม่น บางเทื่อเขาก็ผู้รู้จักก็มาเอาอยู่เรือน บางเทื่อถูกแถวพี้ก็มาเลาะส่งแถวพี้
ได้ค่าน้ำมันบ่เลาะส่งกะ
อืม
บ่ มันใกล้กันเดะ
อืม
ไกลจั่งไปส่งไกลก็ให้เขามาเอาเอง
บริ บริการส่งเขตใกล้บ่ อืม ดีเนาะแม่ค้าขายเลขคุมื้อนี้
จั่งได้เปอร์เซ็นต์นะยังคือ
ตามอารมณ์
ตามอารมณ์
บ่เปอร์เซ็นต์ยังคือเก่าอยู่บ่
แม่น แสนหนึ่งได้สิบพัน
อ
เจ้าขายเลขืตัวเลยนี่นะ
ม แสนหนึ่งได้สิบพัน
ขายเลขเก้าสิบ
อืมก็นึกว่าขายเลขตัวอันพันหนึ่งได้เจ็ดสิบพันนะ
เก้าสิบ
บ
เปอร์เซ็นต์มันจะหลายแบบตัวนั้นนะ
่ คนบ่ซื้อ อยู่บ้านมีแต่
มันได้เงินน้อยเนาะ
มีแต่เก้าสิบเดะ
อ่า เพิ่นได้เงินน้อย
อืม
อืม
เราได้เงินหลายอยู่แต่ว่าลูกค้าเพิ่นได้เงินน้อยเขาก็บ่อยากซื้อ
แม่น
อืม
เขาอยากได้หลายนะ
อืม
แต่ว่าเลขตัวนี้นั่นน่ะคันว่าอันนี่ก็ได้คนครึ่งบ่ตัวนั้นเนาะตัวได้เลขกดเนาะคนครึ่งสี่สิบห้า
แม่น หากส่วนหลายคนบ่ซื้อเลขอั้น เพราะว่ามันได้น้อยเดะ
สี่สิบห้านึงเนาะ
แม่น
อืม
แม่น
โดย
สมมุติว่าจ่ายสองพันได้แต่พันเดียวบ่ แบบนั้นบ่
บ่
บ่ แบบว่าได้ครึ่งค่าคือพันหนึ่งได้เก้าสิบ
ฮะ นั่นแหละ
สมมุติว่าเลขอั้นก็ได้สี่สิบห้าพัน
ปันกับแม่บ่
อืม
บ่เข้าใจเด้ออันนี้ก็ แม่อั้นมา
เนาะ
แม่เขียน
ส่วนหลายเขาเว้าว่าคันเลขอั้นนี่เราสมมุติว่าเรา เราอยากซื้อสองพันแม่นบ่ เราก็ได้แต่พันหนึ่ง พันหนึ่งแล้วก็แม่เอา แบ่งค่าครึ่งค่า
น่าจะแม่น เพราะว่า
ประมาณนั้นได้คันเลขอั้น
ถูก ถูกสองพันก็ได้เก้าสิบเดะ สมมุติเลขอั้น
นั่นแหละเขาเอิ้นว่าอีกอันนั้นก็แม่เอากันนะ
อืม
ก็ได้ยิน อ่า เขาเว้ามาก็เคยซื้ออยู่ดอกเลขอั้นเนาะ แต่ก็บ่เคยถูกดอก
ถูกบ่
บ่เคยถูก ถูกแต่แดงอย่างเดียว
ส่วนหลายก็เลขอั้นอยู่ลาวก็บ่มักออกปานใด
มันอั้นไว้ซื่อซื่อหั้นแหละ อั้น อั้นบ่ออกนะ จั่งใดกินข้าวกินน้ำบ่มื้อนี้
ยัง สิไปช่วยเวียกหมู่
เวียกหยัง
หมู่สิแต่งดองมื้ออื่น
หมู่สิแต่งดอง งานเจ้าของมื้อใดบัดนี้
อืม
ยัง
<laughs> งานเจ้าของได้ฮู้อยู่บ่
ยังยัง ยังบ่มี
ยังบ่มี
ไปกินจินหมูอันจินโงหมูก่อนเนาะ
ช่วงนี้หา อั่น กินซี้นฟรีก่อนช่วงนี้
สายตูด
สายตูด
โอ๊ย ชวนนะ
มื้ออื่นบ่ไป
แม่น มื้ออื่น มื้อนี้ก็ไปช่วยเวียกเล็กน้อย
อืม
ซอยเล็กน้อยซอยลายกันไม่ได้
ตำแรงเนาะ
คนก็เริ่มไล่แล้วได้กลายมากิน
บัตรเชิญบ่จำหมู่เจ้าเฮ็ด
โดย
อืม ใส่แต่ได้ซองให้หมู่นะ
ยัง ยังบ่รู้
<laughs> เอ้าบ่ได้วางไว้บ่ซะต้องใส่หมู่เท่าใดใส่ซอง
วางไว้ในใจ
เท่าใดใส่ให้หมู่นะ
อย่าปากเลย หมู่ก็สิรู้
หมู่
เออ
<laughs> เนาะเผื่อ เอฟ ซี สิรู้ว่าสาวหมวยสิใส่ซองให้หมู่เท่าใดเด้เนาะเพิ่นว่า
เออ
ซองห้าห้านี่แหละเนาะ
ซองห้าห้า
<laughs> บ่เลข
มาดิดนำหมู่บ่มื้อนี้
บ่ มาเอาเงินนำเอื้อย
อ
แล้วก็เห็นซุมเจ้า
ืม
เจ้าจุข้อยเลยเป็นไรบัดนี้
สิเป็นแนวใด
ฮะ
อยากแล่นหนีบ่
คือว่าอยากอยากแล่นนี่ปบหนีข้อยว่า
เอ
<laughs> ข้อยมาถ่ายคลิปซื่อๆข้อยบ่ได้มาจับเนาะก็อยากปบ
อ
แม่น
นะเพิ่นนี่
อายเนาะ
คือคล้ายๆเหมือนว่าเพิ่นเห็นตำรวจนี่บ่
อาใช่บ่ บ่แม่นให้สร้างคดีมาหยังบ่อยู่นี่นะ
บ่ ยังบ่ได้มีคดี
ย้านว่าตั้งวงอัน
บ่ บ่มี
หนึ่งสองสามติ
<laughs> ห้าขาหกขาย้านว่าอืมมานั่งเล่นนำหมู่มาเอาเงิน
แม่น
อืมสิไปทางใดอีกบัดนี้มาเอาเงินแล้วนะ
สิไปช่วยเวียกหมู่
ไปอีกมื้อเช้านี้ก็ไปแล้วบ่
ยัง
สิไปอีกตอนแลงนี้
แม่น กับมื้ออื่น
กับมื้ออื่นมื้ออื่นนี่แม่นกินแม่นบ่
อืม
โดย
มื้อนี้ต้องนอนพักผ่อนมื้ออื่นคุมตาสิเนาเพื่อเราไปแต่งโตเด้
อืม
บ่เกี่ยว
บ่
มื้อแบบว่าเงานอนงอกๆอยู่ได้เนาะว่าเขาวันไปเต้นนะ
แจกบ่หลายนะ
แจกหลังไมค์
แจกหลังไมค์
โดย
อืม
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 เป็นบ่ลมผู้บ่าวก็เลยให้ผู้บ่าวลมเอาเอง
ให้ผู้บ่าวลมเอา
ให้ผู้บ่าว
ถามมันเนาะ
อืมให้ผู้บ่าวเพิ่นมาลมเอาอายุเท่าใดอยากได้เพิ่น
ฮะ แม่งก่อนได้บ่ ปิดติ
มักอายุหลายปานใด
ประมาณสามสิบหาห้าสิบ
สามสิบห้าห้าสิบอืมหลุดสามสิบได้อยู่บ่
อื ม
ได้
ถ้าเกินห้าสิบอีกเด้
เอ้า เกินก็เกินหน่อยหนึ่ง
เกินหน่อยหนึ่งเกินสักเลขสองเลขสามเนาะ
โดย
เกินเกินลายก็ไม่ได้แล้วเนาะ
อืม ก็คือ
คือว่ามักอ่าคนรุ่นใหญ่กว่า
แม่น
เป็นอะไร คือว่ามักแบบ
เขาน่าสิแบบเข้าใจแบบเวลาหลายกว่าเด็กน้อยนี่
เออ
ก็คือเขาแบบผ่านประสบการณ์มาหลายเนาะ
โดย
อาจจะเข้าใจ อ่า ถ้าหากว่ามีคนรักเนาะ แล้วก็เพิ่นอาจจะเข้าใจว่า เออ การเอาใจนี่มันสิเอาแนวใดเนาะ
อืมพอห่างพอหมายก็ลมได้บ่
ลมได้
บ่ได้ติเพิ่นนะว่า
บ่
เจ้านี่ก็เคยแต่งงานมาแล้วบ่
<laughs>
ยัง
ยังบ่เคย
อืมยังบ่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนเนาะ
อืม ผู้สาวขึ้นใหม่เนาะทุกคน
โดยโดย
อืม
โดยโดยโดย
ค่าสินสอดเท่าใดนี่
อันนี้เด้
<laughs> จู่โจมแล้วบัดนี้
อืม
ตั้งไว้อยู่บ่ค่าสินสอดเจ้าของน่ะ
อืม
ยัง ยัง ยังบ่มีผู้บ่าวจักสิตั้งแนวใด
ถ้าอยากรู้ค่าสินสอดต้องให้มาถามไผซะ
หะ
ถามเจ้าเองบ่หรือว่าแนวใด
แม่น
ถามพ่อกับแม่
ถามพ่อกับแม่
อืม
อืมสิได้แจกเบอร์โทรของพ่อกับแม่ลงเฟซแล้วบัดนี้
แล้วก็เพิ่นโทรถามเอาเองเนาะ
แม่น
ทางทางผู้สาวนี่ก็ถ้าแต่เข้าพอควัน
โดยโดยโดย โดย ก็คือเนาะ ก็คืออ่าทางทางเจ้านี่ก็ยังบ่ทันมีผู้บ่าวเนาะ
เออ
เป็น อ่า แจกมีเพิ่นมีแต่ LINE แจกได้แล้วก็แล้วก็ทักทายเข้ามาได้เนาะ อายุสามสิบหรือว่าขึ้นไปหาห้าสิบก็โอ้ลมได้เนาะทุกคน ถ้าหากว่าผู้ใดสนใจก็ทักทายเข้ามา อ่า ทางช่องเรานี่แหละ ผู้ที่ถ่ายคลิปเพิ่นนี่แหละ
โดยโดย
ก็สิได้แจกให้เนาะ โดย อ่า สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ก่อน
โดย
อ่าไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ถ้าหากว่ามีโอกาสได้มาพ้อกันอีก
โดย
โดย อ่า สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะ
โดย
โดยสบายด
โดยสบายดี
สีบายดี
สบายดี